สวัสดีค่ะ เรามาทำนายทายทักโชคชะตาของชาวราศีมีนกันนะคะ ประจำเดือนมิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่กันนะคะ เรามาดูไพ่พลังงานกันนะคะ ว่าชาวราศีมีนเจออะไรกันบ้าง ชาวราศีมีนนะคะ จะเจอมิตรเก่าเพื่อนเก่าหรือคนเก่าแก่นะคะ ที่ห่างหายกันไปแล้วก็มีโอกาสได้มาพบมาเจอกัน แล้วการมาเจอกันก็คือได้เจอสิ่งดีๆ ได้พบสิ่งที่ดีๆ ได้มาร่วมทำสิ่งที่ดีๆร่วมกันนะคะ โดยเฉพาะเพื่อนที่เดินทางมาจากต่างถิ่นต่างที่ต่างประเทศ มีโอกาสได้มาเจอกัน หรือตนเองได้เดินทางไปต่างถิ่นต่างที่ได้เจอเพื่อนเก่ากันนะคะ แล้วมาดูทางด้านการงานของชาวราศีมีนกันนะคะ ชาวราศีมีนตอนนี้การงานจะเข้ามาเยอะนะคะ แต่ระวังเกิดการทะเลาะมีปากเสียงกันในที่ทำงานนะคะ แล้วชาวราศีมีนที่ทำงานทางด้านเรื่องเอกสารนะคะ เรื่องการติดต่อสื่อสารก็ระวังคำพูดนะคะ จะเกิดเหตุให้ทะเลาะกันได้นะคะ แล้วคนที่เอ่อทำงานแล้วก็งานที่มีปัญหาค้างค้างมานานแล้วนะคะเอ่อตอนนี้งานยังเคลียร์ไม่จบขอให้เอางานเข้ามา ดูบ้าง ถ้าไม่เอามาดูก็จะเกิดปัญหาทีหลังนะคะ ต่อไปเรามาดูทางด้านการเงินของชาวราศีมีนนะคะ ชาวราศีมีนคนที่เอ่อทำธุรกิจทางด้านการเงิน เรื่องของการเล่นหุ้นหรือการลงทุนอะไรบางอย่างทางด้านการเงินนะคะ มีโอกาสได้เงินก้อนนะคะ แต่ขอให้ชาวราศีมีน ลงทุนเอ่อเฉพาะสั้นๆนะคะ เวลาสั้นๆ หรือช็อตสั้นๆ ก็จะได้เงินก้อนอย่าทิ้งระยะเวลายาวนานนะคะ ต่อไปก็มาดูเรื่องของความรักของชาวราศีมีน ชาวราศีมีนน่าจะมีปัญหาความรัก มาแล้ว แล้วก็ตอนนี้น่าจะอยู่คนเดียว สภาพคนเป็นคนโสดนะคะ อยู่สบายๆนะคะ แต่ช่วงนี้ชาวราศีมีน ถ้าคนที่เคยมีความรักมาแล้ว แล้วก็มีปัญหากันยังไม่เข้าใจกัน อาอาจจะได้กลับมาพูดคุยและคืนดีกันนะคะ ส่วนคนโสดก็จะมีคนเข้ามานะคะ ส่วนคนโสดก็จะมีคนเข้ามา ให้พิจารณา แต่ชาวราศีมีนจะไม่ค่อยสนใจความรักมากมายช่วงนี้ แต่ขอให้ชาวราศีมีนพิจารณาไว้บ้างก็ได้นะคะ ต่อไปก็มาดูในส่วนของ บ้านรถที่ดินนะคะ ชาวราศีมีนน่าจะมีปัญหาที่บ้านนะคะ พ่อแม่ของชาวราศีมีนก็ต้องระวังสุขภาพ อาจจะต้องใช้จ่ายเงินนะคะ เพื่อดูแลสุขภาพ หรือชาวราศีมีนอาจจะมีปัญหาเรื่องของที่บ้าน อาจจะมีการคิดจะไปกู้เงินขยับขยาย หรือว่าซื้อบ้านหรือซื้ออะไรบางอย่าง ขอให้ชาวราศีมีนช่วงนี้ชะลอไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าไปซื้อแล้วตกลง เช่นตกลงไว้กับญาติพี่น้องว่าเราจะร่วมกันในการ ส่งไปกู้มาแล้ว ระวังชาวราศีมีนจะต้องรับผิดชอบอยู่คนเดียวนะคะ ตอนนี้ให้ชะลอชะลอไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะ มีปัญหานะคะ ต่อไปมาอยู่ในเรื่องของสุขภาพของชาวราศีมีนนะคะ สุขภาพของชาวราศีมีน ตอนนี้คนที่เป็นโรคประจำตัว เช่นโรคซึมเศร้า หรือว่า นอนไม่หลับ เป็นโรคซึมเศร้า นอนไม่หลับ เครียดวิตกกังวลหลายๆอย่าง ชาวราศีมีน ขอให้ชาวราศีมีน กินยานะคะ กินยาดูแลเรื่องของการกินยาให้ครบนะคะ แล้วชาวราศีมีนจะรู้สึกว่า เอ่อ เครียดวิตกกังวลนอนไม่หลับเกี่ยวกับเรื่องของการงานที่สะสมมานานแล้วนะคะ สะสมมานานแล้ว ค่อยๆเคลียร์ไปนะคะ ถ้าชาวราศีมีนตรงนี้ก็เตือนนิดนึงนะคะว่า ให้ทำบุญให้ทำบุญกับ เจ้าที่เจ้าทางนะคะ ให้ทำบุญเจ้าที่เจ้าทาง หรือชาวราศีมีนที่บ้านอยู่ ติดกับริมน้ำนะคะ อาจจะ ให้ทำบุญนิดนึง ให้ทำบุญนิดนึงนะคะ แล้วก็ชาวราศีมีนจะตอนช่วงนี้ตอนนอนหลับจากฝันแปลกๆ ขอให้ทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรนิดนึงนะคะ หรือ เอ่อแผ่เมตตาไป แผ่เมตตาให้ไปนะคะ สวดมนต์แผ่เมตตาให้ไปบ่อยๆ และทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะคะ แล้วเรามาดูผู้ อุปถัมภ์ของชาวราศีมีนกันนะคะ ผู้อุปถัมภ์ของชาวราศีมีน ช่วงนี้นะคะ จะเป็นยังไงกันบ้าง ผู้อุปถัมภ์ของชาวราศีมีนช่วงนี้นะคะ เอ่อ เตือนนิดนึง อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลง อาจจะไม่ดูแลชาวราศีมีนเหมือนเดิมนะคะ แล้วโดยเฉพาะบางคนที่เข้ามาหาชาวราศีมีนก็บอกว่าจะให้โน่นให้นี่ให้นั่นมาในลักษณะผู้อุปถัมภ์ก็ให้ชาวรา ชาวราศีมีนดูดีๆ เพราะจะเข้ามาแบบไม่จริงจังแบบหลอกลวงอะนะคะ ส่วนชาวราศีมีนที่คาดหวังลาภยศตำแหน่งช่วงนี้ยังไม่ได้นะคะ ในส่วนของลาภยศตำแหน่ง การทำนายทายทักเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่ง ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ